สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักคำว่า ม่านพรางกันนะคะ ม่านพรางไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่ความมืด และไม่ใช่ความชั่วร้าย แต่มันคือสัญญาระหว่างจิตวิญญาณกับจักรวาลที่ยอมให้เราหลงลืมความเป็นพระเจ้า หลงลืมความเป็นตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา เพื่อที่เราจะกลับมา ระลึกได้ด้วยความรักอีกครั้ง เมื่อจิตวิญญาณตกลงมาเกิดในมิติที่หนาแน่นนี้ เรายินยอมให้ม่านบางๆปกคลุมจิตเดิมแท้ของเราไว้ เพื่อให้การเดินทางบนโลกใบนี้มีค่า มีบทเรียน มีการตื่นขึ้นของจิตวิญญาณ เพราะถ้าเราจำได้หมด เราจะไม่รู้จักคำว่า เติบโตและกลับคืน ม่านพรางจึงทำหน้าที่เหมือนหมอกบางที่ปิดไว้ เพียงพอให้เรามองไม่เห็นเบื้องหลังทันที ม่านโปร่งใส ที่ให้เราตัดสินใจ เดินเข้าหาแสงอย่างมีเจตนา กระจกกลับด้าน ที่ให้เรามองเห็นตัวเองในภาพจำลอง เพื่อเลือกกลับมา ที่ความจริงด้วยหัวใจ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรากำลังอยู่ใต้ม่านพราง เมื่อเราลืมว่ารักแท้นั้นอยู่ในตัวเอง เมื่อเราคิดว่าเราแยกจากกัน เมื่อเรากลัวแทนที่จะไว้ใจ เมื่อเรา หลงว่ารูปร่าง ชื่อเสียง หรือเวลา คือตัวตนของเรา ทุกครั้งที่เรารู้สึกแปลกแยก ว่างเปล่า หรือไม่พอ จงรู้ไว้ว่านั่นไม่ใช่ เพราะเราไม่ดีพอ แต่เพราะม่านกำลังเชื้อเชิญให้เรากลับมาระลึกถึงความเป็นหนึ่ง แล้วเราจะผ่านม่านพรางได้อย่างไร ด้วยการหยุดวิ่งไล่ หาแสงจากภายนอก ด้วยการหันเข้ามาฟังเสียงเงียบภายใน ด้วยการให้อภัย ตัวเองที่หลงลืม เพราะการลืมเป็นส่วนหนึ่งของแผน ด้วยการกลับมาเป็นมากกว่า ทำ ด้วยความวางใจว่าเรายังเชื่อมโยงอยู่กับต้นกำเนิดของเรา ด้วยการเป็นรัก ด้วยการเป็นแสง ม่านพรางไม่ได้มีไว้เพื่อขังเรา แต่มีไว้เพื่อให้เราปลดล็อกจากภายใน ด้วยกุญแจที่เราถืออยู่เสมอ และเราก็เป็นผู้ใช้กุญแจ ดอกนั้นในการคลี่ม่าน ด้วยความรัก ความรู้ และแสงอันไม่มีวันดับ การมองผ่านม่านพรางและยอมให้ความจริงเผยออกมา เราตื่นขึ้น พร้อมกับลมหายใจแห่งความอ่อนโยน เราไม่เร่ง เราไม่รีบ เราไม่ผลักไสความเงียบ วันนี้เราระลึกได้ว่าม่านพรางไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่มันเป็นครูที่คอยบังแสงไว้ชั่วคราว เพื่อให้เราได้เลือกเดินกลับสู่แสง ด้วยหัวใจที่รู้แจ้ง ให้เราอนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายใน ให้เรามองผ่านม่านพรางด้วยสายตาแห่งความเมตตา เมื่อเราเกิดความสับสน ความกลัว ความทุกข์ ให้เรากระซิบเบาๆกับตัวเองว่า นี่คือม่านที่เราเคยยอมให้บังแสงไว้ แต่บัดนี้เราเลือกที่จะมองทะลุผ่านม่านพรางด้วยแสงจากภายใน เราจะไม่เพ่งโทษสิ่งใด ไม่หนี ไม่ซ่อน เราจะเปิดใจให้เห็นความจริง เบื้องหลังของภาพลวง และยอมรับทุกส่วนของตัวเองกลับคืนสู่อ้อมกอดของความรัก เราจะเห็นในสิ่งที่ควรเห็น เราจดจำได้ในสิ่งที่จิตรู้แต่หัวใจลืม ม่านพรางจะค่อยๆจางลงด้วยการมองด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่กลัวความจริง เพราะความจริงคืออ้อมกอดของพระเจ้า แม้ในวันนี้เราจะมองไม่เห็นทุกอย่างชัดเจน แต่เรารู้ว่าแสงกำลังเผยผ่านรอยร้าวเล็กๆในม่านนั้น เราพร้อมแล้วที่จะไม่หลีกหนีความเป็นจริง ม่านพรางมีไว้เพื่อให้เราตื่น ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เรากลัวตลอดไป ด้วยรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ